กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีมุตะคูทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พ่อพ่อกับซ่อง แม่เฒ่าเจ้ยคือเก่าพี่น้อง พ่อพ่อกับซ่องแม่เจ้ย พี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกับซ่องแม่เจ้ยคือเก่า แม่มีเป็นมือกล้องให้เนาะ เพราะว่าแม่เจ้ยเพิ่นค่า ลูกน้อย โอ้ เด็กๆพักกันขนเข่าพี่น้อง เด็กๆพักกันขนเข่า เห็ดหน้าแต่ละปีพี่น้องเอ้ยแหละ อันเอาสูตรนี่แหละขนเข่านะเห็ดหน้าแต่ละปีนะ เห็ดเหี่ยเด้อ น่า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 ไม่เสียดีเลยเสียดีเลยเสียละเสียละเสียละ นั่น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 เหี่ยดีแล้วตอนนี้เสียเลยเสียเสียเลยตอนนี้นะ งับงับงับ
ลืมหัด เอาเลย ตามไป อยู่บ่ได้ต้องมึงกันเลย
มันเบิดละหามตัวน่ะ เบิดละเจ้ตัวน่ะเจ้
สวัสดีปะลุง มาสามัดนี่ เสือกกันยาว
สะพ่อสะพ่อแม่จะว่ามันคือเหี่ย ต่อ <laughs> ต่อรถ ต่อออกพี่น้อง มันมันน้อยก็ได้ต่อออก เนี่ยต่อเพิ่นก็ไม่ไปบ้าน
มันน้อยโพด
น้อยโพด
ทำไมใหญ่โตไป
เขาเจ้าน่ะพากันเอารถไถแก่ลืนลันลืนลันอยู่พี่น้องเสียงรถ เขาเจ้าเอารถไถแก่ เอาผู้สภาพ
ไอ้บ่เอาแล้วเอาได้หล่นมันแรงหล่นแก่ได้
บูรถแก่หลาย
เดี๋ยวกูจะมาใส่รถกูได้
ผู้เลยเพื่อเพื่อฮอดล้านนั่นเฮียจับเฮีย เพื่อฮอดอันลาล้านใส่เฮียจับเฮีย พี่น้องเอ้ยผู้ มัดไว้อย่างดีผู้
ตะกี้ไปสิบไปสิบเอ้สิบสองหมัด
พี่น้อง
เออ
อันบ่บ่สิถามน้องมิวนะบ่รับบ่บ่จ้างมาเนาะคนแก่เขา <laughs> พี่น้อง จักนางเห็ดได้ได้ได้ ลูกสาวน่ะใส่เสื้อแขนสั้นใส่ส่งขาสั้น หมวกก็บ่ใส่ ปัดแม่บ่ใส่ส่งขายาวใส่กุ๊บ <laughs>
บ่ทันหาอยู่ไปมาอยากมา
เอาเอาฮะ อยากมา อยากมาโคตรเขานี่มาเลยจัดเลย มาได้ไหม โคตรเขานะ
สบายดีดิลูกทุญาดู ทุญาก่อน ทุญาเห็นอะไรทุญา ทุญายิ้มหวานก่อน
นี่
ยิ้มหวานดีๆ
ยิ้มหวาน
ตบมือไล่ก่อน
ยิ้ม
ตบมือไล่ดีๆ
ยิ้มหวานนี่เนาะโอ้ยแขวผมบ่มีโอ้พี่น้อง พักแก่ละละละน้ำลังกัน
ได้อีกคนมกกันนั่น
โอ้
นี่ไงมาเดียว
พามาทางนี้ยายหมัดพี่น้อง
น่ะทีแล้วอะไรเรา
ยายหมัด
เราไว้คือยังทำเฮาในวงกันนั้นแล้วเนาะ ถ้ากับมาเขาสองปีนี่นะคะ
หึ
ถ้ากับมาเขาสองปีนี่
แต่เก่าได้จ้ะ
แต่เก่าบ่เคยมาเขาได้
ป้าพังดูพี่น้อง พังดูพี่น้อง น้องมิวแต่เก่าบ่เคยหมัดเข่าได้ว่าซั่น
เอออีนี่นะ
บัดมาอยู่น้ำลูกน้ำพัวเป็นบ่ถึงแนวใช่ไหม
ยังบ่เป็นขากได้
บ่
ดึงว่าคำลงทั้งหลุม สาวไผ
ยายเป็นคนหมัดเข่าพี่น้อง
นี่เจ้าเคยเจอกันมา
ขึ้นปูขึ้นปีกพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ขึ้นปูขึ้นปีกปีนี้บ่มีคอยคอยเพิ่งนี้ป้า
ยามัน อัน มันบ่หล่นนะเนาะพี่น้องเอ้ยทิมปลูกก็มันบ่หล่นดอก
เอง
ผู้ว่านี่ฟ้า
ผู้ว่า <laughs> ผู้ว่านี่ป้า
ตอนนี้ป้าแล้ว
<laughs>
โอ้มาเขาเองบาท
เขาเอง
แม่พายุแม่โอเคก็อยากมามาอยู่ครับบ่ไหวเอาคน มาเองบ่มีนมให้กิน
เด็กๆก็เป็นผู้คนพี่น้องเอ้ย มากันมาเลยพี่น้อง เมื่อยอยู่บ่เจ้า เมื่อยอยู่บ่ <laughs> โอ้พี่น้อง เขาเฮา วิธี <laughs> หมู่หมู่นั่นเอารถหนึ่งสองรถแล้วโอ้ยเฮาตีแม่จักรถเลย โอ้เจ้ย ตีแม่จักรถเลยเนาะ น่ะ เฮาได้ได้เขาหลายนะฮะน่ะ
เออ เดี๋ยวละซ้อมหลุด
เดือซ้ำรถโอ้พี่น้องกลับมาเอาอีกเลย กำลังหิงเขาจะไปเบิ่งว่าสุกไปผูไว้อีกกองมัน นี่พี่น้อง ไปเลยพี่น้อง ไปเฮาก็สินำหลัง มือเด็กเด็กเด็กผักอันโรงเรียนนี่นะ ถือว่ามือ มือเด็กๆบ่ได้ผักโรงเรียนโอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่มีกับยาย เอาอย่างแงงอย่างแงงสุก เอามาเอาลงมาเอาเอามาหอดนี่กันลง ขนลง อ่าสูตรเจอเทโล เทโลทำเทปลานี่แหละ ยายเรามากองเองเรา เจ๊อ่ะ เทลงเลยแหละยายเรามากองเองเรา ผาตั้งกับเพิ่นมี มันตกแล้วพอแห้ง มุงแต่แต่แต่มันน้อยอันนี้ก็น้อยโพด แล้วแล้วนะฮันน่ะเบิดแล้ว ฮันน่ะ ชิ ยังหน้าสามไห้พู กดไว้เขากับพี่น้อง ก็แม่นฝนตกมาก็เปียกคือเก่าเนาะนี่นะ แม่นฝนตกมาก็เปียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย พอมันหอม เขาเจอมาแล้วสิถามมึงเบิดแล้วนะฮะนะ ว้าย สุกมา <laughs> พี่น้องแกมาตอนแรกก็ยังแกมาตอนแรกก็ยังอยู่ สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้น่ะ จักก็จะพี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้องมาหอนี่ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่เจอเองด้วยพี่น้องพร้อมช่องช่องแม่มีด้วยพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง